Rocket Show one two three.
โอ้โห
Very good.
Oh my God.
Look like the
Balancing skill.
แล้วก็ไปส่งรอยยิ้มให้กับทุกท่าน one two three ปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งได้ครับ
ตอนนี้เราเข้ามารอดูโชว์โลมานะคะ น้องๆ เดี๋ยวเรามาดูโชว์โลมากันนะ
มาเลยนะแม่จ้า Spicy and ยา
Spicy ยาย่าก็มาด้วยกัน
ถูกต้องค่ะคุณขา
อันดับแรกทักทายกันก่อนแล้วกัน one two three
สวัสดีค่ะ นมัสเตปาจ
Xin chào
เอ๊
ทักทายแบบนี้น่ารักเลยด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะวันนี้เรามาเริ่มกันดีกว่ากับการรับลูกบอลกลางอากาศครับ
ถูกต้อง Okay, first action, this time for magic show. Look at the ball. The ball disappear in the air.
ว้าว
นี
Very good. เอาปรบมือให้กับความน่ารักของทั้งสามหน่อยครับ ใครปรบมือขอให้ถูกหวยงวดต่อไปด้วย
โอ้โห เด็กๆโรงเรียนนี้เทหวยไปแล้ว
และตอนนี้ยังมีนะครับความน่ารักในเรื่องของการว่ายน้ำในสไตล์ของน้องโลมาก่อน
ถูกต้องค่ะน้องโลมาของเรานะคะสามารถว่ายน้ำได้เลยเล่นมุกใช่ไหมคะคุณ เนี่ย
Wow, fast swimming.
ชอบความเล่นมุกของเขามากเลยคนนี้ โอ้โห
เล่นแบบไม่ได้นัดแนะกัน
acting ดีมากเลย
ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อ นี่คือความสามารถของโลมาในการใช้ปลายปากเล่นฮูลาฮุปครับ
Okay, go to the next. They will show you how to have a little play and dancing. Come on back.
现在海图中王呼啦起。
เฮ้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 โอ้โหเชียร์พิธีกรแล้ว
เสียงปรบมือหายสมุทรสาครวิทยาลัยครับผม
เฮ้
มาแล้วนะฮะ
เสียงปรบมือดีมาก
สุดยอดมาก
น่ารัก ช่วงนี้ไปเต้นก่อน
เอาเลยครับผมอ้าวมาแล้วปรบมือให้ด้วยครับ
Ladies and gentlemen, please clap your hands.
เรียบร้อยนะฮะนี่คือการว่ายน้ำของน้องโลมาน่ารักมากสวัสดี Hello Hello sir
คนไหน
คนนี้
ฮัลโหล
Sit down please อ้าวไม่รอเลยเทรนเนอร์
Okay, go to the next.
จะรีบไปไหน
Balancing before and the Please put your hands together, come on!
海豚顶大球，各位，好，又，哇，สุดยอดมาก
ช่วงต่อไปนี้นะคะเดี๋ยวเราสัมผัสลูกบอลกลางอากาศกันสักหน่อยดีกว่าค่ะคุณขา
ครับผมโอเค
ช่วงนี้มา
one two three dolphin two.
Oh my God! Okay, one more time, keep an eye.
ได้ช่วย海豚跳高球一二三 Fantastic สุดยอดมาก
สุดยอดมาก ให้น้องโลมาหอมแก้มคุณได้ใช่ไหม โชว์เลย
现在各位，海豚亲吻新娘子，一二三，
One two three
好不好？
เอา
很漂亮。
ไปต่อเลยคุณขา
อันนี้ด้วย
พร้อม เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วช่วงนี้หนึ่งสองสามมา
ว้าว
อะไร
It's lovely.
มีแบบเด็กๆเลยเหรอ
Yes. Everybody, keep an eye. That's right.
โอเค
One, two, three. Sorry.
อะไรอ่ะ
One more. อีกรอบหนึ่ง一二三ฮึบ
อ้าว
เสียงปรบมือหายแล้ว
เฮ้เฮ้ Yeah, and two superstar, come on man!
โอ้โหสุดยอดมากๆร่างกายแข็งแรงมากๆครับท่านผู้ชมครับ
น้องโลมาของเราพร้อมแล้ว ไปจ้า
อย่างที่บอกครับโลมามีความรู้สึกนะเหมือนกับคนเราสัตว์ในโลกนี้ถ้ารองจากคนเราแล้วโลมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับที่มีความใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุด
ถูกต้องนะคะ
นะฮะ
แหมช่วงต่อไปนี้เรามาดูหน่อย Dancing on the Ball Music Let's go
เย้เสียงปรบมือหน่อยว้าขอบคุณมากครับนี่แหละฮะคือความน่ารักความแสนรู้เฉลียวฉลาดของพวกเขานะฮะท่านผู้ชมครับว้าว Then kick. They are from the Bush Dolphin and professional trainers.
สุดยอดมากแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ไปกระโดดน้ำทักทายกันหน่อยเด็กๆจ้าเสียงกรี๊ดมาหน่อย
ซ้ายมือซ้ายมือ
Let them jump on the water to meet you.
ซ้ายมืออีกรอบหนึ่ง ขวามืออีกรอบหนึ่
ว้า
ง
ย Four round
นิกกี้ชอบไหม
อีกรอบ
โอเค
เอาใหม่เอาใหม่รอบหน้าเอาใหม่นะ
เดี๋ยวตบมือตบมืออีกทีนึงตบมือหน่อย
Everyone standing by your mobile phone for this session.
ว้าว Welcome inside ฟังกันอย่างกิโลกับหนึ่งสองสาม
นี่เลยฮะ เขาแสนรู้มาก
ถูกต้อง
ๆฉลาดน่ารัก
มีหมวกเลขได้เลยนะเป็นหมวกที่เขากระเป๋า
ทุกท่านครับ เราสองลูก
สองสิเออ คือนี่มา
เอาละครับกลับมาฮะ นี่เป็นเพียงแค่เริ่มต้นของชุดนี้
ค่ะ
เรามาดูลีลาที่มันท้าทายขึ้นมา ผมก็เชื่อได้ว่าหลายๆท่านณเวทีแห่งนี้เคยเล่นสเก็ตบอร์ดมา
แต่นี่คือเซิร์ฟสเก็ตในน้ำนั่นเอง
มาดูฮะเซิร์ฟสเก็ต one two three
หล่อมากเลยค่ะคุณขา
Very good.
ไป
Hello.
อ้าวไปไหนแล้ววะ ฮัลโหล brother ฮัลโหล
Hello.
เอาเฮ้ยฮัลโหล โอ้โหเก่งมากขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เขากลั้นหายใจนี่นานมาก
ประมาณเท่าไหร่คะ
10 ปีครับผม
ว้าย10 นาที
และชุดต่อไปนี้ให้ลงมาดันฝ่าเท้าในท่า
Water Ski Show ไวมาก
ไวมากเร็วมากครับ
ถูกต้องมาก
นะฮะมาแล้วขึ้นมาครับ โอเคครับผมยังไม่หมดฮะนะครับทำไมเราถึงเรียกว่าโลมาพันปากขวด
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าปลายปากของเขาคล้ายกับคอขวดครับ
นั่นเองค่ะสังเกตได้ง่ายๆแต่สำหรับช่วงนี้ยากขึ้นไปอีกค่ะ นั่งรอเลยเหรอ โอ๊ยจับปากแล้วโอ๊ย มาแล้ว ใจเย็นๆค่ะพี่เทเลอร์
ว้าวว้าวว้าว
โอ้ my god โอ้ my god
บ่อแห่งนี้เป็นน้ำทะเล และลึกประมาณ7 เมตรครึ่งนะครับเค็มก็เหมือนน้ำทะเลเลย
ถูกต้องเลยค่ะจำลองมาไว้ที่นี่เลยนั่นเอง
ครับ
เอาไงต่อคุณต่อไป
วันนี้ถ้ามาแบบเมื่อสักครู่ตื่นเต้นมาแล้ว
เอาอีกไหม
ตื่นเต้นมากกว่านี้
นี่นะคะคือการดำดิ่งลึกลงไปถึง7 เมตรครึ่งนะคะแล้วขึ้นมาทางด้านบน
Rocket Show 1 Two, three.
โอ้โห
Very good.
Oh my god.
Look wider. ก่อนที่จะไปด้านหน้า ตรงกลางนี้ก่อน
โอเค Glancing skill.
แล้วก็ไปส่งรอยยิ้มให้กับทุกท่าน one two three ปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งได้ครับ
น่ารักมาก
นี่ เพราะว่าเขาเหมือนกับคนเราแหละนะฮะแค่อาศัยในน้ำเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
คุยกันรู้เรื่องนะ
รู้จักกันไหนลองคุยสิ
อันมือแรกนี่เป็นคะแนนนะครับผม
เออสบายดี Hey, come to finally. They have something to tell you. They want to wish you have a nice day and see you again.
谢谢祝再来再见。ก่อนจากนั้นเสียงปรบมือให้กับทีมงานโลมาโชว์
NickyNan Channel.